สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ ก็มาส่องเลขเด็ดกันต่อนะครับกับช่องส่องหวยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะฮะ ก็จะเป็น ชุด2ตัวฮะชุดปักหลัก2ตัวล่างเลยนะฮะ สำหรับของงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ชุดนี้มันจะเป็น ชุด น่าจะ1727นั่นนะฮะFC ก็คงจะจำได้กันอยู่นะฮะ แล้วจะคือ ชุดนี้นะฮะมันจะเข้ามา เป็นหลักหน่วย หลักหน่วยนี่ถือว่าเดินดีมาตลอดเลยไม่หลุดเลยนะฮะหลายงวดเลยนะฮะแล้วก็จะคงตัวนี้เราไว้ครับ ไอ้คงตัว หลักหน่วยไว้ แล้วก็จะไปปรับ ที่หลักสิบ นะฮะไปปรับที่หลักสิบนะฮะ เดี๋ยวไปตามดูกันครับ ว่าชุด2ตัวชุดนี้นะฮะ มันจะเป็น จะเดินต่ออีกไหมงวดนี้นะฮะ ดูว่าหลักสิบจะมาไหมนะฮะ เราไปตามดูกันครับ ที่ห้องคำนวณเลยนะฮะ มาชมต่อที่ห้องคำนวณกันนะครับสำหรับเลขปักหลักล่างนะฮะ เป็น ชุด2ตัวนะฮะ ชุด2ตัว ชุดนี้ปักหลักเลยนะเพราะว่า เน้นตรงหลักเลยนะฮะ ปักหลักล่างครับ สองชุดด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลสูตรกันเลยครับ ข้อมูลสูตรนะฮะ เป็นต้นฉบับนะครับ เป็นต้นฉบับจากช่องส่องหวยคิดขึ้นมาเองนะฮะ ต้นฉบับครับ เป็นชุดต้นฉบับนะฮะ ก็คือเป็นชุดที่ลงงวดที่ผ่านมาแต่ว่า คือมันเข้ามา หลักหน่วยนะฮะมันจะเดินตลอดไม่มีหลุดเลยนะฮะแต่หลักสิบนะฮะมันพลาดไปเมื่อที่ผ่านมานี่นะครับก็เลยมาปรับแก้กันนะฮะเดี๋ยวมาดูข้อมูลหลักสิบครับ นะ หลักสิบนะฮะเป็นขอเป็นสี เขียวนะฮะ ข้อมูลหลักสิบนะฮะ ก็จะเป็น นะฮะ หลักสิบนะครับ ที่แก้ไขแล้วนะครับจะใช้เป็น10ล่างนะฮะ ตัวปรับมาแล้วนะฮะ10ล่างบวกกับ หน่วย หน้านะฮะหน่วยเลขหน้าครั้งที่2แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่9ครับ นี่คือข้อมูลของหลัก10นะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลหลักหน่วยฮะ ข้อมูลหลักหน่วยเราจะใช้สีแดงนะครับเพื่อความแตกต่างนะฮะ ก็จะเป็นนะฮะหลักแสน หลักแสนบวกหลักหมื่น แล้วก็บวกด้วยหน่วยบน หน่วยบนนะฮะ หน่วยบนนี่2ครั้งนะฮะ หน่วยบน2ครั้ง แล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างนะฮะ ก็ข้อมูลหลักหน่วยมันก็จะมีตรงนี้นะฮะแต่หลักหน่วยนี่บอกได้เลยว่าเดินดีมาตลอดเลยนะฮะ ยังไม่มีหลุดเลยนะฮะหลายงวดแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดู วิธีการคำนวณครับแต่ก่อนที่จะคำนวณเราก็ต้องไป เอาข้อมูลของ ผลการออกรางวัล ของหลายๆงวดนะฮะเราจะเริ่มจากงวดประจำวันที่1เดือน8เลยนะฮะ1เดือน8นะครับเลขที่ออกก็คือ8 1 1 8 5 2นะฮะ3ตัว2ตัวก็คือ5 0นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1ครับ5 2แล้วก็5นะฮะ ครั้งที่2ก็คือ1 4แล้วก็2ฮะ มาดูต่อของ งวดประจำวันที่อันนี้1เดือน8นะฮะ ก็เป็นงวดประจำวันที่16เดือน8ฮะ9 9 4 8 6 5นะฮะ แล้วก็เลขท้าย2ตัวก็คือ65นะ63ครับ63นะฮะเลขท้าย2ตัวนะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็6 0แล้วก็2นะครับครั้งที่2ก็คือ2 4แล้วก็7มาดูงวดประจำวันที่1เดือน9ฮะ เลขที่ออกก็คือ5 0 6 3 5 และก็6 3ตัวนะฮะและ2ตัวก็คือ3 1 2ตัวท้ายนะฮะ2ตัวล่าง3 1นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1 1 3 1นะครั้งที่2ก็คือ0 1 แล้วก็2นะ ประจำวันที่1เดือน9แล้วก็มาต่อที่16เดือน9เลยครับ16เดือน9นะ ก็จะมี0 7 4 6 4 6แล้วก็58 2ตัวนะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือ7 4 0แล้วก็5 1 2เนี่ยครั้งที่2นะฮะ มาดูต่อครับ16เดือน9 1เดือน10งวดที่ผ่านมานะครับ1เดือน10 8 7 6 9 7 8วันที่1นะฮะ2ตัวท้ายก็อยู่ที่7 7 3ตัวหน้าครั้งที่1ครับ8 4แล้วก็3นะครั้งที่2ก็คือ7 1แล้วก็2ครับนะฮะ เมื่อได้ครบแล้วนะฮะงวดที่เราจะหางวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่16เดือน10ฮะ มาตัวไหนฮะเดี๋ยวมาดูกันครับนะฮะ16เดือน10นะฮะ มาเริ่ม คำนวณเลยครับ เดี๋ยวมาดูสูตรคำนวณของเรานี่นะก็คือ ชุดนี้ฮะ หลัก10ครับ หาหลัก10ก่อนเลยนะครับ หลัก10นี้ก็ใช้10ล่างฮะ บวกกับหน่วยหน้า ครั้งที่2แล้วก็บวกด้วยเลข9คงที่ มันจะใช้ตัวไหนครับหลัก10ล่างนะครับก็คือตัวนี้นะฮะหลัก10ล่างครับ แล้วก็หน่วยหน้า ครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2ก็คือตัวนี้ ใช้2ตัวนี้แหละครับบวกกันครับ ลองคำนวณดูนะครับนี่ฮะ5บวกกับ2ได้7ครับ7หลัก10นะฮะวางที่7ครับ แล้วก็บวกต่ออีกนี้นะฮะเขาบอกว่าบวกคงที่ด้วย9ตัวนี้ฮะบวกด้วย9ครับ9บวกกับ7ได้16ครับวางที่6ครับมันจะได้เลข2ตัวก็คือ6กับ7 7กับ6นะฮะ นี่ครับแต่เลข2ตัวตรงนี้นะฮะ มาดูกันนะว่าตัวนี้นะครับเลขล่างนะครับ7กับ6ตัวไหนมาครับก็คือตัวนี้ครับ มันจะได้6ตัวนี้นะฮะหลัก10นะฮะ เรามาดูงวดต่อไปครับงวดประจำวันที่16เดือน8ไปหางวดประจำวันที่1เดือน9นะฮะ จะมาตัวไหนฮะ1เดือน9นะครับ ก็จะใช้หลัก10ล่าง1ครั้งนะแล้วก็หน่วย ของ3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้ง ชุดนี้นะครับเราบวกกันนะครับ6บวกกับ7ได้เท่ากับ13ครับวางที่3นะครับ ก็บวกต่ออีก9แต้มฮะ เลขคงที่นะฮะ9บวกกับ3ได้12วางที่2เลยครับ2ตัวเดียวนะฮะ ได้แล้วครับมาเทียบดูครับ3กับ2ตัวนี้ งวดต่อไปก็คืองวดวันที่1เดือน9เห็นไหม3มันจะเข้าอยู่นะฮะ เข้าไปหลัก10เราหาหลัก10อยู่นะครับแล้วก็จะไปต่อครับงวดต่อไปเลยครับ หาวันที่16เดือน9เลยครับจากข้อมูล1เดือน9นะครับ หลัก10ล่าง แล้วก็หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1ตามสูตรครับ หลัก10นะฮะ ก็เป็น3บวกกับ2ได้5ครับ วางที่5เลยครับ แล้วก็ต่อไปอีก9แต้มนะฮะบวกต่ออีก9นะฮะ ก็จะเป็น14ครับวางที่4เลยครับมันจะได้4กับ5ชุดนี้นะฮะ นี่ครับแล้วก็มาเทียบดูเลยครับ งวดนี้นะฮะ4กับ5มันได้5นะฮะนี่นะครับ58ฮะ หลัก10ครับ ไปหาต่อครับของงวดประจำวันที่1เดือน10เลยฮะ มาตัวไหนฮะ1เดือน10นะฮะ สูตรของ ข้อมูลของ16เดือน9นะครับ หลัก10ล่างครับแล้วก็หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1ครับ ชุดนี้ คำนวณนะครับแล้วก็วางที่หลัก10นะฮะ5บวกกับ2ได้7ครับ ก็วางที่7เลยครับ7แล้วก็บวกต่ออีก1แต้มเป็น อีก9แต้มนะฮะตามสูตรครับบวกต่ออีก9ก็เป็น16ครับวางที่6เลยครับเป็น7กับ6กับชุดนี้นะฮะ หลัก10แล้วก็ไปเทียบดูครับ7มันก็จะได้7นี่นะหลัก10นะฮะ เราหาที่หลัก10เรามาดูงวดต่อไปครับงวดประจำวันที่16เดือน10คืองวดนี้เลยนะฮะงวดที่เราต้องการจะรู้นี่นะฮะว่าจะมาตัวไหนนี่นะครับ ใช้สูตรครับ หลัก10ล่างแล้วก็หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2ครับ หลัก10นะฮะ ก็จะบวกกันระหว่าง7กับ2ได้9ครับ งวดนี้นะครับเป็น9และอีกตัวหนึ่งก็คือบวกต่ออีก9แต้ม เป็น9บวก9เป็น18นะครับก็คือ8นะวางตัวหลังตัวเดียวก็คือ9กับ8นะฮะ ได้2ตัวแล้วครับ9กับ8เดี๋ยวมาดูนะฮะหลัก10ได้แล้วนะครับเรามาดูที่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยจะไปตัวไหนนะฮะ หลักหน่วยเราใช้สีแดงนะครับ หน่วยนะฮะเดี๋ยวดูนะครับตั้งแต่งวด วันที่1เดือน8เลยนะฮะ แล้วก็ข้อมูลด้วยนะฮะนี่นะฮะข้อมูลหลักหน่วยนะฮะ มาดูที่ข้อมูลหลักหน่วยกันนะครับคือใช้แสนบวกกับหมื่นบวกหน่วยบน2ครั้งแล้วก็หน่วยล่างนี่นะฮะ มาดูว่าวิธีการบวกนะครับก็ใช้รางวัลที่1นี่นะครับหลักแสนนะฮะ หลักแสน1ครั้งนะฮะแล้วก็หลักหมื่น1ครั้ง นะฮะ แล้วก็หลัก หน่วยบนนะหน่วยบน2ครั้ง แล้วก็หลัก หน่วยล่างหน่วยล่าง1ครั้ง นี่ครับคือข้อมูลที่จะคำนวณหาหลักหน่วยครับ ชุดนี้เราก็จะคำนวณกันเลยนะครับ เป็นหลักหน่วยนะวางไปก่อนเลยนะฮะ เป็นนะก่อนที่จะบวกนี่นะฮะก็คือบวกใหญ่2ขีดเป็นขีดเดียวก่อนนะครับก็คือ2บวก2ได้4วางที่4เลยครับ8บวกกับ1ได้9ครับ9บวกกับ4นะฮะมันก็จะได้13นะครับ13บวกกับ0ได้13ครับ เราก็จะวางไปที่หลักหน่วยก็คือ3 3ตัวเดียวครับแต่เราไปเทียบดูนะครับว่าตัวนี้นะฮะก็คือตัวนี้ครับ มันก็จะได้3นี่ตรงกันนะฮะ เมื่อ ครบแล้วนะฮะ ได้ครบแล้วเราก็จะมา จับคู่กันครับ จับคู่ชุดนี้ นะมันก็จะได้ที่7 3ครับแล้วก็6 3ครับแต่มันเป็น2หางนี่แหละฮะ 73กับ63ไปดูครับ ผลการออกรางวัลของงวดประจำวันที่16เดือน8นะฮะ เลขท้าย3ตัวบนก็คือ865แล้วก็63มันก็เข้าที่63นี่ฮะ อันนี้เราปักหลักครับคือเน้นๆเนี่ยนะเน้นให้มันตรงหลักไว้ก่อนนะฮะ นี่นะครับมันจะได้63ตัวนี้นะครับมาดูต่อครับของงวดประจำวันที่ หาวันที่1เดือน9นะฮะ ข้อมูลของ16เดือน8นะฮะ ตามสูตรนะครับก็คือหลักแสน1ครั้งหลัก หมื่น1ครั้งนะครับแล้วก็หน่วยบน2ครั้งแล้วก็หน่วยล่าง1ครั้งครับ อันนี้เราก็จะหาที่หลักหน่วยกันนะครับ หน่วยครับ วางที่หลักหน่วยไว้ได้นะ ก่อนที่จะคำนวณนะครับก็บวกจาก2หลักให้เป็นหลักเดียวก่อนนะครับก็คือ5บวก5ได้10ก็วางที่0เลยครับ นะฮะ มันก็จะได้ชัดเจนแล้วครับว่าตัวที่เหลือก็จะบวกกันเลยนะครับเป็นขีดเดียวนี่นะก็เป็น9บวก9ได้18ครับ18บวกกับ0ได้18ครับ18บวกกับ3ได้21นะ21ครับมี2กับ1นะเราเอาตัวหลังตัวเดียวก็คือ1นะครับจากการคำนวณสูตรนะฮะ มันก็จะได้1วางไปเลยนะฮะ วางแล้ว เอา1มาเทียบดูนะครับนี่นะฮะ1ของงวดต่อไปก็คือ1นี่นะฮะเห็นไหมฮะตัว หลักหน่วยนะ หลักหน่วยนี้ในสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับ ดูว่างวดนี้ยังจะเดินต่อไหม เสร็จแล้วนะครับเราจับคู่เลยนะครับเมื่อครบแล้วทั้งหน่วยทั้ง10ทั้ง10ทั้งหน่วยนี่ก็จับคู่เลยครับเป็น3 1นะฮะ3 1แล้วก็2 1ฮะ ไปดูครับผลการออกรางวัลของงวดประจำวันที่1เดือน9นะฮะ เลขท้าย3ตัวบน3 3ตัวตรงแน่นอนฮะ นอนฮะ ถ้าสูตรที่เดินตามสูตรนี้นะฮะ เราก็จะไปอย่าง ถ้าสูตรที่เดินตามสูตรนี้นะฮะ เราก็จะไปอย่าง นิ่มๆนี่นะฮะถ้าเข้า ต้องตรงฮะ ปักหลักไว้แล้วนะครับ มาดูต่อครับงวดประจำวันที่16เดือน9ครับข้อมูลของ1เดือน9ครับหลักแสน บวกกับหลัก หมื่นนะฮะบวกกับหลัก หน่วยบน2ครั้งและก็หน่วยล่างอีก1ครั้งครับการหาหลักหน่วยนะฮะ เราก็จะมาลองหากันดูนะฮะหลักหน่วยนะครับ หลัก สากลจะบวกก็คือตัวนี้ฮะจาก2ขีดเป็นขีดเดียวกันนะครับก็คือ6บวก6ได้12วางที่2เลยครับ5บวก0นะฮะก็ได้5ครับ แล้ว5บวก2ครับ ได้7ครับ7บวกกับ1ได้8ครับวางที่8เลยครับ วางที่8นะฮะเมื่อครบแล้วจับคู่เลยครับ ชุดนี้ครบแล้วก็จับคู่ ก็เป็น นี่นะฮะ58ตัวที่1นะฮะ58ครับ ตัวที่2ก็48ครับ ไปดูครับผลงานนะฮะ ของงวดประจำวันที่16เดือน9นะฮะ นี่ฮะ16เดือน9ครับ เลขที่ออก6 4 6 2ตัวอยู่ที่58ไปดูที่เราคำนวณไว้ก็คือ58ชุดนี้ครับ ตรงหลักครับ เราคำนวณไว้ให้มันตรงหลักมันก็ตรงหลักนี่แหละฮะเดี๋ยวไปดูต่อครับงวดประจำวันที่16เดือน9นะฮะ ข้อมูล16เดือน9นะครับไปหา1เดือน10นะฮะ ชุดนี้ครับ เป็นเลขหลักแสน1ครั้งหลัก หมื่น1ครั้งนะฮะแล้วก็หน่วยบน2ครั้งนะครับแล้วก็หน่วยล่าง1ครั้งครับ หาหลัก หน่วยครับ หลักหน่วย นะครับ ก่อนที่จะคำนวณนะครับก็บวกไอ้จาก2ตัวเป็น2เป็นขีดเดียวกันนะครับก็คือ6บวก6ได้12ก็วางที่2เลยครับ มันก็จะเหลือชุด0บวกกับ7ได้7ครับ7บวกกับ2ได้9ครับ9บวกกับ8ได้17ครับวางที่7เลยครับ หลักหน่วยนี้ยังไม่หลุดเลยนะฮะหลายงวดแล้วนะครับ นะฮะ เมื่อครบแล้วเราก็จับคู่ครับชุดนี้นะครับ หา10หน่วยครบแล้วจับคู่เลยครับ จับคู่ก็คือ77ครับ77นะฮะแล้วก็67ครับ แม่นหลังหวยออกฮะจำเป็นต้องแม่นนะครับเพราะว่าเราจะ ไปดูที่งวดต่อไปนี่นะครับทำให้มันตรงก่อนงวดนี้นะฮะงวดต่อไปถ้ามัน9ตรงกับงวดนี้มันก็มีโอกาสถูกเลยฮะ มาดูครับ ของงวดประจำวันที่1เดือน10ใช่ไหม978แล้วก็77ครับนี่นะฮะ77ตัวนี้ เราตั้งใจที่จะให้มาเป็นตรงนี้ให้มันแม่นฮะ ปรับสูตรให้มันแม่นให้มันตรงนะฮะ เพื่องวดต่อไปครับเพื่องวดของประจำวันที่16เดือน10นี่นะฮะ จะมา หรือไม่มาครับมาตัวไหน มาวัดดวงกันดูครับจากสูตรนี้เลยครับ นี่ฮะแสนบวกกับหมื่นนะฮะบวกกับหน่วยบน2ครั้งแล้วก็หน่วยล่าง1ครั้งครับ ดูครับหลักหน่วยตัวนี้จะมาตัวไหนครับ หน่วยครับ นะฮะ ก่อนที่จะไปบวกตัวนี้ มันเป็น2ขีดอยู่ทำให้เป็นขีดเดียวครับ8บวก8ได้16วางที่6ครับตัวหลังตัวเดียวฮะ มันก็จะเป็น8บวกกับ7ได้15ครับ15บวกกับ6ได้21ครับ21บวกกับ8ไอ้บวกกับ7ฮะ21บวกกับ7ฮะได้28ครับ วางไปเลยครับที่8ตัวเดียวฮะตัวหลังครับ ได้ครบแล้วครับ หาหลักหน่วยได้แล้วเราก็จับคู่เลยครับชุดนี้นะฮะ มันก็จะเป็น98ครับ นี่ ถูกแล้วนะฮะ ชุดนี้ มันผิดอะไรหรือเปล่าฮะ9บวกกับ9ได้8ตัวนี้7โอ้ตัวนี้ผิดนะฮะตัวนี้ฮะผิดอยู่ที่ตัวนี้นะครับ721นะไม่ใช่712นะฮะ ต้องไปดูสูตรใหม่นะฮะนี่นะครับ ไอ้3ตัวนี้นะฮะเวลาบวกกันแล้วมันจะได้ตัวนี้ฮะ หลัก10เลข3ตัวนี้3ตัวของตัวท้ายนี่ผิดนะฮะ มันเป็น1นะครับนี่ฮะตัวนี้นะฮะ เป็น8นะครับตัวนี้นะฮะ8แล้วตัวนี้เป็น7นะครับ9 9บวกกับ8ได้17ครับวางตัวนี้นะฮะแก้ไขครับเป็น8กับ7นะตัวนี้นะฮะ มันก็จะได้ตัวนี้ครับตัวที่ถูกก็คือ88นะ88แล้วก็78ฮะ นี่ครับตัวที่ถูกต้องนะฮะ นี่นะฮะก็บังเอิญว่าไปเขียนตัวเลขไอ้ชุด3ตัวนี้มันผิดนะฮะตัวที่ถูกก็คือ721นะฮะไม่ใช่712นะฮะ อันนี้ถูกต้องนะครับแก้ไขได้ถูกแล้วนะฮะ เป็น1นะครับตัวนี้นะครับได้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะฮะ เป็น1ครับ721ครับ ผล ออกมาแล้วงวดประจำวันที่16เดือน10เลขท้าย2ตัวจากสูตรนี้นะครับก็คือ88ครับ กับ87กับ78ครับ หลายงวดนะครับดูจากสถิติที่ทำมานี่นะฮะดูนะครับ มันจะไม่หลุดเลยนะฮะเดี๋ยวดูกันเต็มจอหน่อยนะฮะ นี่นะฮะดูนะฮะ ตั้งแต่งวดวันที่1เดือน8นะดูนะฮะ ตำแหน่งหลักหน่วยนะฮะดูที่3นี่ฮะมันเข้าที่3นะครับ เราจะไม่เพิ่มเลยนะฮะเพราะว่ามันยังตรงคงที่อยู่นะฮะมันก็จะ1นี่นะฮะมันจะเข้าที่1นี่นะฮะ8นะครับนะฮะเข้าที่8ครับ นะแล้ว7ครับงวดที่ผ่านมาเข้าที่7ครับ มาดูงวดนี้นะครับหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยนี่8นะครับนี่นะฮะ8จะเข้าไหมฮะ ดูว่าจะเดินต่อไหมถ้าเดินต่อก็ต้องตัวนี้เลยฮะ นี่ฮะ ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับงวดประจำวันที่16เดือน10นะฮะ16ตุลาครับ16ตุลาคมครับ68นะฮะ ช่องส่องหวยครับ ช่องส่องหวยครับจัดให้ชุดนี้นะฮะก็ว่าไปตามสูตรแหละครับนะฮะสูตรจะเข้าหรือไม่เข้าก็ อยู่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วก็ตั้งใจจะให้เข้านี่นะฮะแต่ครับไม่เข้าก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วฮะ ถ้าเข้าก็ดีไปแล้วครับถ้าเข้าก็ตามนั้นแหละครับ ลองเอาไปพิจารณาดูครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะฮะแต่78นี่ก็รู้สึกว่างวดที่แล้วมันก็มาอยู่แล้วนะฮะ จะมาซ้ำอีกไหมหรืออาจจะมาเป็นเลขล่างในงวดนี้ก็ได้นะฮะหรืออาจจะออก88ว่าไปตามสูตรครับนะ หน้าที่ของ ช่องส่องหวยก็ ทำหน้าที่แค่ คิดหาตัวสูตรนะมาคำนวณให้ นะ การตัดสินใจใดๆขึ้นอยู่ที่ท่านแล้วนะครับชอบหรือไม่ชอบครับถ้าชอบก็ตามไปครับไปเสี่ยงกันดูนะวัดดวงกันดูนะฮะแต่ถ้าไม่ชอบก็ ผ่านไปครับ เอาตัวเลขไปพิจารณาดูกับข้อมูลอื่นๆดูนะครับว่า จะ พอที่จะเสี่ยง หรือไม่พอที่จะเสี่ยงนะฮะก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ วิดีโอนี้ก็คงจะหมดข้อมูลได้เท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับและก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ